ดูนางดูนางหน้าบานมาแล้ว
เธอฉันได้มาแล้วดีใจมากนี่โอ้โห ของแรของแท้เค้กทุเรียนนะจ๊ะ
เค้กทุเรียนถังนะ
คือขนาดเขาเพิ่งลงอ่ะเธอ หมดแล้วจ้า อันนี้คือต้องสั่งจองมาล่วงหน้านะไม่งั้นคือไม่ได้กิน
ได้มาสามถังโอ้โหอันนี้ที่เห็นอยู่นี่คือเค้กทุเรียนถังนะฮะทุกคน
ใช
อ่่าดูทุเรียนทุเรียนดูทุเรียนให้ดูทุเรียนข้างบนโอ้โห
ทุเรียนก็คือมาแน่นๆแบบนี้เลย
เขาใส่ถังมาดูดิดูดิเนื้อทุเรียนทั้งนั้นเลยเดี๋ยวแกะให้ดู
อ่ะอ่ะดู เปิดให้ดูกันแบบเรียวๆเลยจ้าดู
โอ้โห my god มาเป็นลูกเลยแม่
คือมาเป็นภูเลยวะเนี่ยเดี๋ยวตักให้ดูนะเดี๋ยวตักให้ดู
ดูดู โอ้ยที่
โอ้โหโอ้โหเธอ
ที่เห็นอยู่นี่คือทุเรียนมาเป็นลูกเลยนะทุกคนนี่
ใช่เอาจริงอันนี้คือซื้อทุเรียนกินวะเนี่ยไม่ได้ซื้อเค้กแล้ว
เออดูโอ้โหชิ้นใหญ่มาก ชิ้นโคตรใหญ่คือข้างในเนื้อเขาจะเป็นแบบคัสตาร์ดครีมทุเรียนเนาะกับเนื้อเค้กเนาะใช่ไหม
ใช่แล้วข้างบนเขาก็จะมีอันนี้วิปปิ้งครีมอีกทีหนึ่งแล้วก็โรย crumble ให้แบบกรุบๆกรอบๆ
เออ อ่ะลองก่อนลองก่อนอือหือ
อือหือเธอ
กลิ่นทุเรียนคือแบบ
เอาจริงป่ะเหมือนกินทุเรียนเลยค่ะเออแล้ว
ลืมอ่ะ เนื้อคัสตาร์ดเขาเนาะ
ใช่แล้วเนื้อเค้กเขาอะนุ่มมาก
เอออยู่ข้างล่างนะให้ดูข้างบนให้ดูข้างบนเออนี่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 กินกับทุเรียนสดๆแบบนี้นะทุกคนนะ
ไหนดู แล้วครีมคัสตาร์ดทุเรียนเขาอะน่าจะใส่เนื้อทุเรียนด้วยอะเธอหอมมาก
อือหือ
อือหือโคตรดีดูดูดูให้ดูเนื้อทุเรียนเขาโอ้โห้
โอ ย
อันนี้เหมือน feel แบบเนื้อไก่ฉีกอะเธอ
เออพี่เขาบอกเป็นเนื้อไก่ฉีกเขาคัดมาจากสวนเองนะอันเนี้ยพี่เขาว่านะ
ใช่ ไปเอามาจากสวนที่จันทบุรีเลย
เออ
ดูนะ
เออเออเนี่ยเป็นเนื้อไก่ฉีกนะ
นี่แล้วเขาชอบแบบมันหวานกำลังดีเธอ
คือเนื้อทุเรียนเขาไม่ได้เละเนาะ
ใช่
กินกับคัสตาร์ดกับเค้กนุ่มๆนะทุกคนนะ
แล้วจะบอกว่าเนี่ยให้ดูคือทุกอย่างอะมันไม่หวานมากแต่พอกินกับทุเรียนแล้วมันหวานลงตัวเลย
นี่ให้ดู เออโอ้โห
อือหือคนเดียวครึ่งถังแล้วค่ะ
เออ ไปไปไปมาครึ่งถังกันนะอุ้ยแต่เนื้อทุเรียนเขาให้มาเยอะจริงอะเนี่ย
อืม
อันนี้คือแบบเรียวๆอ่ะเดี๋ยวแกะเดี๋ยวแกะถังไอ้แกะสองถังเลยแกะสองถังให้ดูเออเรียวๆเลยดูดิดูดิโอ้โหเห็นปะก็เนื้อทุเรียนก็แล้วแต่ไซส์อะเนาะ
แกะให้ดูเลย ใช
แต่เขาเขาบอกว่าถังหนึ่งอะประมาณสี่ร้อยห้าสิบกรัมเนาะใช่ไหม่
่ ใช ก็คือใส่มาให้แบบแน่นๆแบบนี้เอาจริงถังหนึ่งก็คือยังไงเกือบครึ่งโลอย่างเงี้ย
ก็คือ โอ้
<laughs> อันนี้คือกินแทนข้าวแล้วค่ะวันนี้ไม่ต้องกินข้าว
กินทุเรียนครึ่งโลไหวบอ
ไม
ไหวบอ่ลานี่แกะให้ดูแบบเรียวๆนะอันนี้เป็น rare item นะได้มาสามถังนะเออบนลืมบอกชื่อร้านเลยนี่เขาชื่อร้าน
ใช่
Goodiessweet นะฮะนี่เขาได้อยู่เนี่ยเนี่ยเนี่ยผมจอดอยู่เนี่ยตรงสี่แยกมิตรกมลนะเลี้ยวซ้ายเข้ามาที่ซอยสยามคันทรีคลับเนาะ
ใช่คือจะบอกว่าร้านเนี้ยทำเค้กอร่อยมากเรานี่กินประจำเลยแล้วใครที่แบบชอบกินเค้กที่ไม่หวานมากนะอันนี้คือเหมาะมากคือมันเหมือนแบบเอาความหวานจากทุเรียนมาเธอ
ใช่ อัน ใช่คืออันนี้เขาทำมาจากเนื้อทุเรียนนะไอ้คัสตาร์ดเนี่ยไอ้คัสตาร์ดตัวเนี้ยคัสตาร์ดตัวนี้เขาเอาเนื้อทุเรียนไปทำนะ
ใช่ทำจากเนื้อทุเรียนแล้วก็ใส่ทุเรียนเข้ามาอีก
<laughs>
แต่ที่เราชอบเลยคือวิปครีมเขาอ่ะก็ไม่หวานไม่เลี่ยนแบบเขาเรียกว่าอะไรติดเพดานอ่ะเธอโอ้โหวิปครีมฉ่ำๆค่ะ
ใช่อื ม เออ อือหือกับเนื้อทุเรียนสดๆ กับคัสตาร์ดทุเรียน
เนี่ยเป็นคนที่ชอบกินเนื้อทุเรียนแบบว่าไม่เละอะมันจะมีความแบบกรุบๆนิดนึง
ได้ยินเสียงไหมได้ยินเสียงที่น้องแจ่มเคี้ยวไหมเมื่อกี้นะ พี่เขาบอกว่าอันนี้เป็นเนื้อไก่ฉีกนะ อันนี้จะเก็บได้อยู่ประมาณ
สามวัน
สามวันในตู้เย็นนะสามวันประมาณนั้น
ใช่
อ่า ประมาณนะสามวันนะนะ
อืม
เก็บในตู้เย็น
ก็แช่ตู้เย็นไว้ก็กินได้ยาวๆเลยหรือว่าจะกินวันเดียวหมดเลยก็ได้นะ
ใช่ <laughs> ก็คงวันเดียวหมด
แป๊บเดียวก็หมดไปครึ่งนึงแล้ว ค่ะ
<laughs> ไปฮะ เนี่ยได้ยินเสียงทุเรียนไหม ให้ฟัง อืม
อืม
นี่หน้าร้านเขาจะเป็นอย่างนี้นะ Goodiessweet นะ เปิดตั้งแต่แปดโมงถึงหนึ่งทุ่มนะ เบอร์โทรก็เนี่ยแคปเอานะฮะทุกคน ผมแนะนำว่าให้โทรมาจองก่อนนะ คือ ของหมดเร็วมากนะ
ไม่แล้ววันหนึ่งเขาทำแค่แบบประมาณแบบยี่สิบสามสิบกระปุกอะแต่คนจองเร็วมากเมื่อวานอะจะมาก็ไม่ได้กินเพราะหมด
ใช่จริงๆอะเราจะมาตั้งแต่เมื่อวานแล้ว พี่เขาบอกเหลือถังเดียวแล้วแบบไม่มาดีกว่า
อ่า
<laughs> มาวันนี้เอาสามถังเลย
เอาแบบไปแช่ตู้เย็นไว้รอเลยอะเพราะว่าชอบไง
เออ ผมขอลองบ้างสิ โอ้โห ดู <laughs> ทั้งเนื้อทุเรียนทั้งคัสตาร์ดทั้งวิปครีม อะไรมามั่ว <laughs> โอ้
ฉ่ำๆไงเธอ
my god ลองดูฮะ ไป
ไป
กลิ่นดีมาก อืม
เธอชอบแน่
อืม อืม
เนื้อทุเรียนคือแบบกำลังกรุบๆดีเนาะ
เธอ เนื้อทุเรียนโคตรดี นี่ไม่อวย
ใช่
พี่เขาคัดทุเรียนมาดีว่ะเนาะ
ใช่เขาไปคัดเองเลยไงเธอนี่ดู
อันนี้เป็นคัสตาร์ดกับเนื้อเค้กนะ
เนื้อเค้กแล้วก็วิปครีม
เอาจริงเนื้อคัสตาร์ดเขาอะเหมือนกินทุเรียนแล้วบอกตรง
ใช่ก็เขาใส่เนื้อทุเรียนไปด้วยเธอหอมกลิ่นทุเรียนแบบปุ๊บขึ้นมาเลย
เนาะ
โอ้ยเก็บทุกเม็ด
อื้อหือ
เค้กนุ่มๆกับทุเรียนแบบกรุบ
ร้อนในจ๋าพี่มาแล้ว
เขาให้เธอถ่ายว่าที่เขาซื้อมาเท่าไหร่เนี่ยเป็นถังแบบเนี้ยเป็นถังอย่างเงี้ย
หมายถึง หมายถึงกระปุกนึงเนี่ยเหรอ
ครึ่งโลอ่ะถังเกือบครึ่งโลอ่ะสี่ร้อยห้าสิบกรัม
สี่ร้อยห้าสิบกรัม อืม พี่ว่าห้าหกร้อยไป ทุเรียนให้เยอะขนาดนี้ น่าจะห้าร้อยไหมอ่ะห้าร้อยหกร้อยอ่ะ
สามร้อยห้าสิบ
เฮ้ย จริงเหรอ
สามร้อยห้าสิบจริงๆไม่ได้จกตาเธอเนี่ยสี่ร้อยห้าสิบกรัมสามร้อยห้าสิบบาทเอาจริงซื้อทุเรียนกินยังแพงกว่านี้เลยนะ
เค เออ
อันนี้คือทุเรียนแบบเน้นๆมาก
เค เฮ้ยสามร้อยห้าสิบบาท ใช่เหรอวะเธอ
ใช่เธอคือราคานี้จริงอันเนี้ยแนะนำว่าให้แบบซื้อกันแล้วก็ไปกินสักสองสามคนแย่งๆกันกินนะสนุกมากดูดิ
เออ ต้องต้องแย่งกันกิน
ก็ขนาดสองคนนะกินกันก็คือจะหมดถังแล้วค่ะ
<laughs> ถ้าไม่อยากความดันขึ้นก็ต้องแบ่งคนอื่นกินด้วย <laughs>
เราจะช่วยกันแชร์ความอ้วน
เออ ไปแล้วทุกคนเดี๋ยวผมไปกินต่อที่บ้านแล้ว เหม็นรถไปหมดแล้วนะเธอ
เน่เน่เน่ เน่เน่ถ้าใครอยากตามมาสั่งนะเขาชื่อร้าน Goodiessweet นะนี่รายละเอียดอะไรตามนี้เลยเดี๋ยวเราลงรายละเอียดไว้ให้ดีกว่าเนาะหรือเผื่อใครอยากมาหน้าร้านก็มาได้เนาะเขามีเค้กอะไรแบบเยอะแยะ
อ่า เออ ใช่
เค้กมะพร้าวเค้กแบบชีสเยิ้มอะไรก็อร่อยที่เนี่ย
ใช่เค้กบลูเบอร์รี่ชีสเยิ้มอ่ะ ที่เราเคยรีวิวเนาะ
ใช่ เอาจริงเวลาอยากกินเค้กคือมากินร้านนี้ตลอดเลยใกล้บ้านด้วยแล้วเป็นร้านบ้านๆแบบราคาโคตรน่ารักเนี่ยสามร้อยห้าสิบ
ใช่ เขาเป็น Top Chef Thailand นะจ๊ะ จะบอก
ใช่คือความอร่อยนี่แบบคนแถวนี้เขารู้กันดีเป็นร้านลับๆแบบเด็ดๆเลย
อ่า หน้าร้านเขาไม่ได้เด่นเนี่ย เขาจะเข้ามาจากซอยสยามนะ พอมาถึงสี่แยกมิตรกมลแล้วเลี้ยวซ้ายเข้ามาเนี่ย หน้าร้านจะอยู่อย่างงี้ ดูดิ เป็นตึกคูหาบ้านๆแบบเนี้ยทุกคน แต่ข้างในคือโคตรเทพบอกเลย พี่เขาไปประกวด Top Chef Thailand มาติดด้วยนะเนาะใช่ไหม
ใช่บอกเลยว่าที่เนี่ยของแรของแท้
เออ ของแท้ปิดฝาก่อนปิดฝากินลืมรสเลย <laughs> ไปแล้วไปแล้ว
ไป
ในลองห้าใส่กล้องดิ โอ้โห
<laughs> นี่พี่ยังไม่ได้กินนะแต่คนถ่ายอะเต็มเต็ม
กิน